ธรรมะนิรทุกข์ ชุด โอปนยิโก ควรน้อมมาใส่ตน เรื่อง ปฏิบัติมรรคแปดไม่ยากอย่างที่คิด อยู่ในเพศฆราวาสก็สามารถทำได้ แปลจากพระไตรปิฎกบาลีฉบับสยามรัฐ เล่มที่สี่ หน้าที่สิบห้า ข้อที่สิบสอง
ราหุลอานาปานสติอันบุคคลกระทำให้มากเจริญให้มาก ย่อมมีผลใหญ่อานิสงส์ใหญ่ ผลใหญ่ก็เท่าที่รู้ไปสู่สุคติโลกสวรรค์อานิสงส์ใหญ่ไปสู่นิพพาน ราหุลอานาปานสติอันบุคคลกระทำให้มากอย่างนี้แล ลมอัสสาสะ ลมปัสสาสะ อันจะมีเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อจะดับจิตนั้น ลมปัสสาสะลมหายใจเข้า ลมปัสสาสะหายใจออก อันจะมีเป็นครั้งสุดท้ายเมื่อจะดับจิตนั้นจะต้องเป็นสิ่งที่เขารู้แจ้งแล้วดับไป ต้องทำถึงถึงวันตาย ช่วงที่จะตายแล้วทำให้ หาใช่เป็นสิ่งที่เขาไม่รู้แจ้งไม่รู้นี้ ทำไปเรื่อยๆ นั้น ก็เป็น มีผลใหญ่อามีอานิสงส์ใหญ่ ต้องฝึกให้ชำนาญคนพุทธต้องได้ตัวนี้แหละ คือได้อานาปานสติ ที่เรียกว่าสมาธิไปฝึกสมาธิกันฝึกสมาธิกันเอาฝึกได้ตลอดเวลา อยู่ที่บ้านก็ทำได้ค้าขายอยู่ที่บ้านก็ทำได้ อยู่ที่ร้านก็ทำได้ ว่างมาก็ ระลึกถึงลมหายใจเข้าลมหายใจ ประโยชน์มีเยอะมาก ใครที่เอาจิตอยู่กับกายอยู่ดูลมเนี่ย แก่ช้า แก่ช้า ไม่ถึงแก่ช้า เพราะจิตมันอยู่กับตัวตลอดเวลาไม่ไปท่องเที่ยว ออกจากตัวไปมันก็ไปเที่ยวเที่ยวแล้วมันก็ ทำให้แก่ช้า แก่ไว มันเที่ยวเยอะเลยแก่ไว เมื่อวานแค่ถึงแสดงถึงเรื่องพระศาสดา รับคำอาราธนา เพื่อที่จะแสดงธรรม ตอนแรกคิดว่าจะไม่แสดงมันมันยาก เพราะเห็นว่ามันยาก เสร็จเมื่อวานนี้มัน รับคำของสหัมบดีพรหม สามบริพรหมอยู่บนชั้นพรหม รู้ความคิดของพระศาสดา มาไม่อยากสอนละ ก็เลยลงมาจากชั้นพรหมมาสึก อาราธนาสอนเด้อ ผู้มีธุลีในดวงตาน้อยนั้นพอมีก็จะได้รู้รู้ถึงธรรม นะ แม้ว่า คำว่าธุลีในดวงตา พวกที่ ในตายังมืดบอดยังมีฝุ่นเกาะปิดบัง ก็ยังสามารถที่จะออกจาก ความมืดบอดนั้นได้เมื่อได้ฟังธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รองก็นึก ก็จะไปหาใครไปแสดงธรรมนี้แก่ใครก่อน ครั้งแรกก็นึกถึงอาจารย์ทั้งสอง อาจารย์ที่สองก็ปรากฏว่าเทวดาลงมาบอกว่า ตายไปแล้ว องค์ที่หนึ่งก็ตายไปแล้วองค์ที่ตายไปได้เจ็ดวันแล้วองค์ที่สองมา ตายไปเมื่อคืนนี้ ไม่โชคร้ายจริงทำสมาธิเก่งเนี่ยอาจารย์สององค์ สมาธิสมาบัติแปดนั่นนะ ก็เลยบอก นึกถึงปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ที่เคยอุปถากโต ปัญจวัคคีย์ นักบวชทั้งห้ารูป ทิ้งพระพุทธเจ้า พอเห็นพระพุทธเจ้าเลิกทำทุกกิริยา สมัยก่อนเนี่ยเขาฮิตบำเพ็ญเพียรในวิธี ทรมานตน นั่งบนน้ำนอนบนน้ำ สารพัด ทำที่แบบทรมานเพราะยุคนั้นเขา คิดว่าการทรมานตนกิเลสมันจะหมด พระศาสดาก็เอาบ้างนะ ไปทรมานเขาบ้างเรียกว่าบำเพ็ญทุกกิริยา ทำอยู่ห้าหกปี ไม่รู้เรื่องอะไรความทรมานมันจะรู้เรื่องอะไรไง เลิก พอเลิกทำปัญจวัคคีย์ที่ โคตมะเนี่ย ชื่อเดิมของพระพุทธเจ้า พระเจ้าไม่ได้ชื่อ สิทธัตถะนะสิทธัตถะไม่มีเลย คำว่าสิทธัตถะไม่มีเลยในพระไตรปิฎก สงสัยจะเป็นคำแต่ง ถ้าสิทธัตถะนี่มักมากแล้ว ยกเลิกการทำทุกกิริยามากมากมาเหมือน คล้ายๆกับว่า ไม่สำเร็จแล้ว ทำนองนั้น ความเป็นเพียรยังไม่ ทุกกิริยายังไม่ถึงที่สุดยังไม่ได้บรรลุธรรม แต่ว่าหลังจากเลิกทำมันบำเพ็ญทุกกิริยาแล้วนี่มา ทำสมาธิธรรมดาธรรมดา ก็บรรลุธรรมขึ้นมา ก็จะมาหาพวกปัญจวัคคีย์เพื่อจะ สอนธรรม พอนั้นก็บอกเห็นว่าศาสดาเดินมาก็บอกว่าพวกเรา ไม่ต้องมาต้อนรับนะ ไม่ต้องมารับบาตร ไม่ต้องมารับจีวร ไม่ต้องมาล้าง เท้าให้นะ ไม่ต้องปูผ้าอาสนะให้นั่น ตกลงกันอย่างดีแต่พอมา พระศาสดามาถึงก็ ทำตรงข้ามไปเลย กูรีกูจอทำหมดเลยนะ นะ นะ เราเรียกพระศาสดาเรียกว่าอาวุโส พระศาสดาก็ตรัสห้ามพวกเธอทั้งหลายอย่าเรียกเราว่าอาวุโสตถาคตเนี่ย พวกเธออย่าเรียกตถาคตโดยระบุชื่อและอย่าใช้คำว่าอาวุโส อย่าเรียกชื่อเฉยๆ อย่าใช้คำว่าอาวุโส ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นอรหันตะ เป็นอรหันต์แล้ว ตรัสรู้เองโดยชอบ พวกเธอจงเงี่ยโสตลงสดับเราได้บรรลุอมตะธรรมแล้วเราจะสั่งสอนแสดงธรรมพวกเธอปฏิบัติอยู่ตามที่เราสั่งสอนแล้วไม่ช้าสักเท่าไหร่ จะทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยม อันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ที่สุดแห่งพรหมจรรย์ก็คือการปฏิบัติธรรมที่จน สุดที่แล้ว สุดท้ายแล้วก็คือ ที่กุลบุตรทั้งหลาย ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบ ต้องการนั้นด้วยปัญญายิ่งด้วยตนเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ ตรงที่ออกบวชทั้งหลาย ปรารถนาก็คือ ที่สุดแห่งพรหมจรรย์ การประพฤติธรรมจนสำเร็จ ถึงมรรคผลนิพพาน เมื่อพระผู้มีพระภาคตรัสอย่างนี้แล้วพระปัญจวัคคีย์ได้ทูลค้าน พระผู้มีพระภาคว่าอาวุโส นะเรียกอาวุโสอีก อาวุโสโคดม แม้ด้วยจริยานั้นแม้ด้วยปฏิภานั้นแม้ปฏิปทานั้น แม้ด้วยทุกขกริยานั้นพระองค์ก็ยังไม่ได้บรรลุ อนุตตรอุตตรมนุสธรรม พระองค์ก็ยังไม่ได้บรรลุอุตตริมนุสธรรมไม่ใช่อุตตระ อุตตริมนุสธรรม ฟังดูเหมือน เหมือน เหมือน อุตรินี่นะว่าเป็นคำไม่ดีเนาะ อวดอุตริอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเดี๋ยวพระศาสดาก็อันเป็นความรู้เห็นพิเศษอย่างประเสริฐเขาเรียกว่าอุตริมนุสธรรม คือเหนือมนุษย์ ไม่ใช่ว่าอุตริแล้วก็เป็นคำไม่ดี ความรู้เห็นพิเศษอย่างประเสริฐอย่างสามารถก็บัดนี้พระองค์เป็นผู้มักมาก คลายความเพียรเวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมากไฉนจักบรรลุ อุตริมนุสธรรม อันเป็นความรู้ความเห็นพิเศษอย่างประเสริฐ อย่างสามารถได้แล้วนะ เขายังเชื่อกันอยู่ว่าการทำความเพียรเนี่ย มันก็จะสำเร็จสำเร็จด้วยความเพียร เลิกแล้วมันจะสำเร็จได้ยังไงใช่ไหมอืมจะได้มีความรู้เป็นพิเศษเหนือมนุษย์เองไงอุตริมนุสธรรม ความเห็นพิเศษเหนือมนุษย์ เมื่อพระปัญจวัคคีย์กราบทูลอย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคก็ตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตไม่ใช่เป็นคนมักมาก ไม่ได้เป็นคนคลาย ความเพียรไม่ได้เวียนมาเพื่อความเป็นคนมักมากดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตถาคตเป็นอรหันตะตรัสรู้เองโดยชอบพวกเธอจงเงี่ยโสตสดับ เรา ได้บรรลุอมตะธรรมแล้วเราจะสั่งสอนจะแสดงธรรมพวกเธอ ปฏิบัติอยู่ตามที่เราสั่งสอนแล้วไม่ช้าสักเท่าไหร่ จะทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยม อันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้นด้วยปัญญายิ่ง ด้วยตนเองในปัจจุบันเข้าถึงอยู่ พูดแล้วก็ครั้งที่สองก็เอาอีก ครั้งที่สาม ก็เลยพระศาสดาเลยก็พูดกันถึงสามครั้ง ไม่ยอมฟัง นะ ครั้งสุดท้ายพระศาสดาเมื่อพระปัญจวัคคีย์กราบทูลอย่างนี้แล้วพระผู้มีพระภาคได้ตรัสว่า ดูก่อนภิกษุหลายพวกเธอยังจำได้หรือว่า ถ้อยคำเช่นนี้เราได้เคยพูดแล้วในปางก่อนแต่การนี้ เคยได้ยินหรือว่าท่านสมเด็จบอรหันตสัมมาสัมพุทธะแล้วเนี่ย พระปัญจวัคคีย์กราบทูลว่าคำนี้ไม่เคยได้ฟังเลย พระพุทธเจ้าค่ะพระผู้มีพระภาคตรัสว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายตถาคตเป็นอรหันต์ ตรัสรู้เองโดยชอบ พวกเธอจงเงี่ยโสตสดับ เราได้บรรลุอมตะธรรมแล้ว เราจะสั่งสอนจักแสดงธรรมพวกเธอปฏิบัติอยู่ตามที่เราสั่งสอนแล้ว ไม่ช้าสักเท่าไหร่ จะทำให้แจ้งซึ่งคุณอันยอดเยี่ยมอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ ที่กุลบุตรทั้งหลายออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบต้องการนั้นด้วยปัญญายิ่ง ด้วยตนเองได้ปัจจุบันเข้าถึงอยู่พระผู้มีพระภาคทรงสามารถให้พระ ปัญจวัคคีย์ยินยอมได้แล้ว ลำดับนั้นพระปัญจวัคคีย์ได้ยอมฟังพระผู้มีพระภาคเงี่ยโสตลงสดับตั้งจิตเพื่อรู้ยิ่ง พูดกันถึงขนาดนี้สามครั้ง จึงยอมฟัง แล้วลำดับนั้นพระศาสดาก็เริ่มปฐมเทศนา เริ่มต้น การแสดงธรรมครั้งแรกของพระองค์เรียกว่าปฐมเทศนา พระสูตรนี้ชื่อธรรม จักกัปปวัตตนสูตร ธรรมจักกัปปวัตตนสูตรเป็นปฐมเทศนาเทศครั้งแรกกับปัญจวัคคีย์ทั้งห้า ลำดับนั้นพระผู้มีพระภาครับสั่งจากพระปัญจ วัคคีย์ว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ที่สุดสองอย่างอันนี้อันบรรพชิตไม่ควรเสพคือ การประกอบตนให้พัวพันด้วยกามสุข บวชเป็นพระแล้ว ต้องเอาออกเอานำตนออกจากกามสุขความสุขในทางกามทั้งหลาย เป็นทางอันเลวเป็นของชาวบ้านเป็นของปก ปุถุชน ไม่ใช่ของพระอริยะไม่ประกอบด้วยประโยชน์ คนมันก็ชอบเลย ความสุขทาง กามสุขทั้งหลาย แต่แท้ที่จริงแล้ว มันไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ไม่น่าครั้งแรกที่มาลองที่จะ รู้ธรรมะแล้วจะ เอาธรรมะแสดงจะไปแสดงให้ใครฟังเลย มันตรงกันข้ามกันหมดที่ชาวบ้านเขาชอบ ใช่ไหม เออมันสวนกระแสน่ะ ธรรมะมันสวนทางเนี่ยเออจะไปสอนไม่น่าพระองค์ถึงได้ดำริว่าไม่อยากสอน เพราะมันสวนทางกันเอง เป็นของไอ้ของปุถุชนที่เขาชอบกันเราจะไปสอนให้เขาออกจาก สิ่งที่เขาชอบมันก็ ลำบากเนี่ย เราสามบริพรหมถึงต้องมาอาราธนาเนาะเออเอาสอนเออคนที่มีธุลีในดวงตาน้อยคนที่เห็นต่างเนี่ย ก็ยังพอมีไงแหละพอมีธุลีในดวงตาน้อย การประกอบความเหน็ดเหนื่อยแก่ตน เป็นความลำบากไม่ใช่ของพระอริยะไม่ประกอบด้วยประโยชน์ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายปฏิปทาสายกลางไม่เข้าไปใกล้ที่สุดสองอย่างนั้น ตถาคตได้ตรัสรู้แล้วด้วยปัญญาอันยิ่ง ทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิด ทำดวงตาให้เกิดดวงตาเห็นธรรมเลยนะทำญาณให้เกิดมีปัญญาเกิดขึ้น ย่อมเป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพาน อันที่สองนี่บอกว่า มีดวงตาเห็นธรรมได้แล้ว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายก็ปฏิป ปฏิปทาสายกลางที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว ด้วยปัญญายิ่งทำดวงตาให้เกิดทำญาณให้เกิดย่อมเป็นไปเพื่อความสงบ เพื่อความรู้ยิ่ง เพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพานนั้นเป็นไฉน สายกลางนั้นเป็นยังไง ได้แก่ปฏิปทาสายกลางนั้นได้แก่ อริยมรรคมีองค์แปดนี้แหละ คือปัญญาอันเห็นชอบหนึ่ง ดำริชอบหนึ่งเจรจาชอบหนึ่ง การงานชอบหนึ่ง เลี้ยงชีวิตชอบหนึ่ง พยายามชอบหนึ่ง ละลึกชอบหนึ่ง ตั้งจิตชอบหนึ่ง นี่แหละคือ ปฏิปทาสายกลาง ที่ตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว ด้วยปัญญาอันยิ่ง ทำดวงตาให้เกิด ทำญาณให้เกิดย่อมเป็นไปเพื่อความสงบเพื่อความรู้ยิ่งเพื่อความตรัสรู้เพื่อนิพพานนะ พอถึงตรงนี้ก็เรารู้แล้วว่ามรรคแปด วิธีเข้าถึง มรรคผลนิพพานต้องบรรลุมรรคแปด มรรคแปดก็มีศีล สมาธิปัญญา นะย่อเป็นสามเรียกว่าศีลสมาธิปัญญา เอาแค่สามอย่าง ศีลสมาธิปัญญา แต่ทั้งแปดข้อนี้ก็ พูดมาได้ เยอะแล้วนะ ไม่ต้องไล่ต่อไปอีกไม่ต้องมาอธิบายทีละข้อใช่ไหม เอาไปว่าย่อเป็นสามแปดข้อนี้ย่อเป็นสามคือ ศีลสมาธิปัญญาสมาธิก็ อานาปานสติ ศีลก็ศีลห้า ศีลก็คือศีลทั้งห้า ศีลนั้นเป็นอริยะ คือศีลห้า เราได้ความเป็นอริยะด้วยศีล เพราะเราเป็นคนที่ ปลอดจาก ภัย ใครใครก็ไม่เป็นภัยเพราะเราเพราะเรา มีศีลห้า ครบ เราไม่เป็นภัยกับใครใครก็ไม่บ้างมันเป็นภัยกับเรานั่นคือความเป็นอริยะของศีล แล้วก็ทำอานาปานสติเพื่อเพิ่มให้ศีลมันมั่นคง และจะปัญญาก็จะเห็นการ ปัญญาก็คือเห็นทุกสิ่งทุกอย่างในโลกนี้ เกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอนิจจังทุกขังอนัตตาก็เกิดขึ้น เห็นอนิจจังทุกขังอนิจตา อนิจจังทุกขังอนัตตา ท่องบ่อยๆมันเป็นปัญญาสุดยอด แล้วก็เทียบในตัวเรา ไม่ใช่แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราเห็นมันเป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาไม่ใช่ ตัวเราด้วยแหละ น้อมมาใส่ตัวอนิจจังทุกขังอนัตตา ไม่มีตัวตน ทุกสิ่งอย่างไม่เที่ยง อะไรไม่เที่ยงฉะนั้นเป็นทุกข์ คำว่าเป็นทุกข์นี่คือความไม่เที่ยงของสรรพสิ่ง ไม่ใช่เฉพาะชีวิตมนุษย์ ต้นไม้ก็มันเป็นทุกข์ได้ เสาระเนียด ศาลา ถ้ามันพังได้นั่นแหละคือความทุกข์ของมัน ทุกข์ตัวนั้นก็แปลว่า impermanent impermanent แปลว่าไม่ ไม่ถาวร สิ่งใดเกิดมาแล้วไม่ถาวรสิ่งนั้นเรียกว่าทุกขัง เรียกว่า impermanent ไม่มีความยืนยืนยาว อยู่ได้ร้อยปีพันปีหมื่นปีแสนปีพันนั่นคือทุกสิ่งอย่างอยู่ในกฎ impermanent ไม่เที่ยงแท้ไม่แน่นอน ไม่ถาวรใช่ไหม impermanent permanent ถาวร impermanent ไม่ถาวร นั่นแหละวันนี้ก็เอาแค่นี้ พรุ่งนี้ต่อให้ จนจบ เอวัง
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะ